โตโยต้าเซียนต้า 1.5G ปี 2019 ไมล์น้อย 60,000 โลนะครับผม สวัสดีครับผม วันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับผม น้องดิมล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์นะครับผม เจอดิมต้องมีรถสวยๆ มาให้ดูนะครับผม วันนี้เป็น Sienta ปี 2019 ไมล์น้อยเพียง 63,000 โล เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยตัวดีไซน์ของ Sienta นะครับผมเป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้ว คือมองไกลๆก็รู้ว่าเป็น Sienta ด้วยโฉมหน้าของเขานะครับผมกระจังหน้าเป็นเหมือนรังผึ้งนะครับผมมีคิ้วสีโครเมียมแบบนี้นะครับ ไฟหน้ามีทั้งหลอดซีนอน หลอดฮาโลเจนนะครับผม แล้วก็มีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อย ตัวนี้จะได้เป็นล้อแม็กนะครับผม อัลลอยเดิมจากโรงงานของโตโยต้าเลยนะครับผม ยางสภาพดีๆ ใช้งานกันอีกยาวๆ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถ ตัวรถจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับผม มีไฟเลี้ยวคาดมาให้เรียบร้อย เดี๋ยวตัวนี้มาดูด้านในกันนะว่ามีออปชั่นอะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะครับผมตัวนี้ระบบกระจกเป็นกระจกไฟฟ้ารอบคันนะครับผม พวงมาลัยไฟฟ้าและนี่เลย คันนี้สามารถเปิดปิดประตูนะครับผม ตัวนี้เป็นประตูไฟฟ้าสามารถเปิดปิดประตูผ่านห้องคนขับได้เลยนะครับผม พามาดูห้องโดยสารกันนิดนึงนะครับผม ฝั่งนี้จะเป็นประตูสไลด์ปกตินะครับผม แต่เปิดปิดง่ายนะครับ เป็นเบาะผ้าสีดำสวยๆแบบนี้ 7 ที่นั่งนะครับผม รวมที่นั่งคนขับ เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของตัวด้านหลังกัน ดีไซน์ด้านหลังนะครับผม จุดเด่นของเขาเหมือนกันครับผม ไฟท้ายเนี่ยมองยังไงก็รู้เลยว่าเป็น Sienta นะครับด้านหลังตัวนี้นะครับ สามารถพับเบาะลงไปได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับผมนี่เลย ใครอยากเก็บของนะ ใครอยากเก็บของขออภัยครับผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อย นี่นะผมตัวเบาะสามารถพับลงไปได้ทั้งสองฝั่งนะครับผมแล้วก็ถ้ายังไม่พอยังจุของไม่พอนะผมเดี๋ยวผมทำให้ดู สามารถเอาเบาะลงมาซ่อนตรงด้านหน้าได้นี่นะครับผมแล้วเราก็ต้องวนกลับมาด้านหลังนะครับผมดึงนะครับผมดึงนี่จะมีเชือกดึงแล้วก็ดันไปข้างหน้าปุ๊บ นี่นะครับ แล้วก็สามารถเก็บเบาะ กลับมาใช้งานเป็นแบบนี้ได้เลย ด้านหลังก็จะมีพื้นที่เดี๋ยวไปด้านหลังครับ ด้านหลังก็จะมีพื้นที่เก็บของได้กว้างขึ้นนะครับผม เอาไปใส่ได้ทั้งสองฝั่งนะ แล้วก็ที่เด็ดของตัวนี้ก็คือประตูขึ้นลงนะครับผม ฝั่งที่เราใช้ประจำนะครับ จะเป็นประตูสไลด์ไฟฟ้านะครับ นี่เลย เปิดสะดวก เปิดสบาย ใครที่มีผู้สูงอายุอยู่ ไม่อยากให้ออกแรงเยอะนะครับผม อันนี้แค่เพียงปลายนิ้วสัมผัสก็สามารถเปิดใช้งานได้เลย เดี๋ยวไปดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันนิดนึงนะครับ ตัวนี้นะครับผมเป็นเครื่องยนต์ 1.5 VVTi เป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกับ Vios เลยก็คือ 1 ทนทานแน่นอนใช้งานได้ยาวนะครับ นี่เลยสวยๆเดิมๆน็อตไม่มีขยับนะครับผมคันหน้าทุกอย่างเดิมหมดนะครับผมสวยๆแบบนี้บอกเลยว่าน่าใช้มากใครที่กำลังมองหานะ รถครอบครัวใช้งานในเมืองนะครับผมคล่องแคล่วไม่คันใหญ่คันยาวจนเกินไปนะครับผมแนะนำคันนี้นะครับ ราคา 419,000 บาท พี่ๆฟังไม่ผิดนะผม 419,000 บาท เรทผ่อน 7,000 บาทตลอดสัญญา กับตัวเซียนต้ารองท็อปตัวนี้นะครับผม ใครสนใจนะครับผมสามารถติดต่อที่โปรไฟล์ด้านบน หรือคอมเมนต์ที่ด้านล่างได้เลยนะครับผม และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม วันนี้ผมและก็ทีมงานทุกคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ